ฝนสิตกอีกแล้วพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันเมื่อสุขุสุขคนเนาะ เพราะว่าพังลาวพังไทยและต่างประเทศ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวงสาวลาวเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย โดยมื่อนี้ทางสาวดวงกับมาหาปะนางเนาะ ไปหาเพิ่นอยู่ตะฐานเพิ่นยังบ่ได้อั่นไปตะฐานเนาะก็เลยมาเฮือนเนาะโดย ทางเข้ามากะยากยากพี่น้อง ทางมื่นมื่นเปื้อนเนาะเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนนี้เนาะโดยตกเมื่อคืนเลยเมื่อคืนนี้กันเนาะ กะสิเฮ็ดให้ทางเข้ามายากในจักหน่อยเนาะ ปะนางเพิ่นกะยังบ่ได้ไปเตาถ่านเนาะเพราะว่าทางมันเปื้อนเนาะโดยสะดวกก็เลยมาหาเพิ่นอยู่เฮือนมื้อนี้สิชวนเพิ่น ไปซอยกอยอยู่เตาถ่านเนาะเพราะว่าแม่สะดวงขุดกอยไว้เลยเนาะ โดยอันสิเฮ็ดกอยคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โดย ตอนนี้ก็มาหอดเฮือนปะนางไปที่เรียบร้อยแล้วเนาะ โดย มื้อนี้ก็มากับอานนท์เนาะกับอานนท์แล้วก็พ่อน้องดอกคูณเนาะ พ่อน้องดอกคูณเพิ่น ยังเมื่อส่งโค้งรถไถอยู่เฮือนเนาะ เดี๋ยวจะหน่อยเฮาก็สิได้กลับไปเตาถ่านเนาะไปซอยก้อยให้มันแล้วเนาะพี่น้องเนาะโดย ตอนนี้สนุสะดวกมาเฮือนปะนาง พี่น้อง หมากมาละ หลายหลายๆเนาะ เฮาบ่ได้แกงหน่อไม้กับสองมื้อสามมื้อแล้วเนาะโดย หน่วยมันใหญ่เนาะ ปานางเพิ่นก็ยังอยู่เฮือนสะเลนอยู่เนาะ จักเพิ่นเฮ็ดหยังพอ ดอกไม้เฮือนเสาแหลมกับว่า บานหุ่งอยู่เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อเช้านี้เพิ่นก็เก็บไปขายเนาะได้ยินปานางว่าเนาะสะดวงโทรมาหาเพิ่นเนาะ มันบานหลายแล้วก็ขายยังบ่หมดเนาะโดย เดี๋ยวเราสิเข้าไปเบิ่งกบอยู่เฮือนปานางกันก่อนเนาะพี่น้องเนาะจะหน่อยปานางเพิ่นย่างมาแต่เฮือนเสาแหลมเนาะโดย เบิ่งหนทางพี่น้อง <laughs> เหนียวเหนียวเนาะ เป็นทางดิน ดินเหนียวเนาะดินดากดินแดงเนาะโดย เบิ่งสภาพรถสะดวงล่างมาเมื่อวานนี่เนาะเมื่อวานนี่ล่างใหม่ๆเลยรถกะ มามื้อนี้ขี้ดินเต็มโกบเมิดเนาะพี่น้อง อันนี้เปื้อนทางขามาเนาะ ทางเข้ามาแต่อันปากทางฮอดเฮือนปะนาง เต็มโกบเมื่อนี่ก็ได้สีน้ำใส่ใหม่เนาะ จะหน่อยก็ออกไปอีกป้า พอดีตีสิบปิ่นเลยติดรถ ดอกดาวเฮืองปะนางกา เริ่มเป็นหมดเลยเนาะ ทางเฮือนสะดวงกะ เมื่อนาแม่สะดวงมามุงหลังคาเนาะมุงให้มันแล้วเมื่อแล้วเพิ่นสิมาก่อตำหลังเนาะโดยช่วงนี้เพิ่นยังอัน เอาพื้นจุดถ่านอยู่เนาะยังเล่งน้ำใหม่อยู่เนาะโดย เพราะว่าฝนตกเนาะ ถ่านก็ขายดีแน่เฮาก็เลยเล่งเอาพื้นก่อนเนาะโดย เอ้า พี่น้องมักเพชรปะนางเป็นแล้วนะ เพชรขี้หนูเพชรเขียวเนาะนี่ ต้นน้อยๆนี่ก็เป็นเลย อืมนี่ต้นเตี้ยๆต้นนี้ก็เป็นแล้วพี่น้อง เดี๋ยวจะหน่อยก็ได้ใส่ตำมะคุ่งเนาะโดย เพิ่นซักไม้ไว้เมดเนาะเบี้ยมะเพชร เป็นหลายต้นแล้วพี่น้อง อืมนี่ต้นนี้ ต้นนี้แห้งดกพี่น้อง หญ้าก็เริ่มเกิดลายเลยนะฝนตกดู อืมหมักถั่วเพิ่น ส่วนลายเพิ่นปลูกนะบ่ได้กินเนาะมีแต่อานนท์เพิ่นมาเด็ด ปะนางนะบ่ได้กิน หน่อไม้สะดวงก็เกิดแล้วพี่น้องเพิ่นนะ สะดวงก็บ่ได้ไปถ่ายในเฮือนให้เบิ่งเนาะเพราะว่ามาเอาปะนางแล้วก็สิกลับไปเตาถ่านเนาะโดย หมักถั่วเพิ่นนี่นะเมื่อแต่อานนท์เพิ่นปิดเนาะ แล้วก็ฝนตกมันบ่อยากงามหน่อยเนาะโดย หมักแตงเพิ่นก็ <laughs> เรื่องเมื่อละพี่น้อง มื้อนาอานนท์ปิดหน่วยหนึ่งเนาะ มื้อนาอานนท์ปิดยังหน่วยดิบอยู่อันนี้มันแก่แล้วมันเน่าแล้วเนาะ สไลด์ปะนางปลูกนะเพิ่นบ่ได้กินดอก หน่วยนี้ก็เน่าเลย อืมสมพอดีเพิ่น ต้มไก่เนาะพี่น้อง สะออนมันงามเนาะโดย อันนี้คนไทยเอิ้นอันต้นกระเจี๊ยบเนาะเวลามันเป็นหมากเพิ่นเอาหมากมันไปต้มเห็ดน้ำกระเจี๊ยบเนาะ โดย เดี๋ยวพระอีตูเพิ่น ต้นผักปังกะลามเครือหมดแล้วบัดนี้ ขึ้นหัวหมดเลยเนาะ อันหญ้าอันนี้ก็ว่านี่แม่สะดวงเพิ่นมาแก่เอาเมื่ออันมุงอยู่เตาถ่านเนาะ ม่างออกยังสิม่างออกอยู่เนาะอันนี้ เพราะว่าอยู่เตาถ่านนั้นมันหัวเนาะ บ่อนหามุงหญ้ามันหัวแล้วก็เลยมาเอาตัวนี้เมื่อ นะกบเพิ่นป้า อันนี้ประมาณสามเดือนแล้วบ่จักเนาะพี่น้อง แต่ปะนางอันเลี้ยงมานี่ ส่วนหลายสิบ่เห็นมันเนาะมันอยู่หลุมบ่อเนาะ ถ้าเฮาเป่งน้ำสมัยนี้กบเราสิขึ้นมาหลินน้ำเนาะโดย อืมผักขะแยง อ่างตัวนี้แม่เพิ่นเลี้ยงก่อนหมู่มันก็สิใหญ่แน่เนาะกบมื้อน่ะสะดวงเห็นตัวบักใหญ่เนาะสัมพามือสะดวงเลยมื้อน่ะ มื้อน่ะสะดวงปล่อยน้ำใส่แล้วก็เบิ่งมันเต้นมื้อน่ะเนาะ สะดวงก็เลยเห็น ฝนตกดูหลายก็เริ่มหกมันเลยเนาะเครืออีหยังก็ขึ้น อันน่ะเหือหัวมืดพี่น้อง ทางเฮือนสะดวงนะแม่สะดวงออกไปทางอยู่นอกเนาะมื้อนั้นเนาะโดย สะดวงก็มาแต่ละเทื่อนะบ่ได้เข้าเฮือนเนาะกายเฮือน มาเฮือนปะนางกายมา บ่ได้แวะเฮือนเจ้าของ เห็นยังลูกอ่ะนะ ฮะ สบายดีป้าลูกแน่นอนเลย อานนท์ มากับอานนท์ <laughs> ขับรถเข้ามาเมื่อกี้นี่ย่านล่มก็พอแล้วเนาะเพราะว่าทางมันเหมือน อันนี้แมนดอกพัก ตบเนาะ ปานางเราคือสิเก็บลวกเนาะพี่น้องเนาะอันนี้เนาะเพราะว่าเห็นเราเก็บแต่ละเถื่อเนาะ สะดวงกับบ่เคยกินเนาะได้ยินแต่คนอื่นว่าว่ากินได้เนาะอันนี้ เอาไปลวกกินเพิ่นว่า แต่สะดวงบ่เคยกินแต่น้อยจนใหญ่ก็บ่บ่เคยกินดอกผักตบเนาะ มีหอกกระป้อมบัดนี้ในกระตารถปะนาง เพื่อนปะนางกันหญ้าเริ่มเกิดลายเลยเนาะเพิ่นน่ะเสียตลอดสะดวงเห็นเพิ่นเสียตลอดเนาะ เสียแล้วก็เกิดเสียแล้วก็เกิด โดยเนาะตอนนี้ทางอันสาวลาอ้วนก็เอาเตียงมาส่งปะนางเนาะพี่น้องเนาะผู้ บักหลายๆคนหนึ่ง พากันมาฮอดแล้วก็จมว่าทางเปื้อนเนาะสบายดี
ฮะ
สบายดีปะนางน้องลาตี
รถใหม่โดยสวัสดีสบายดีสบายดี
ดู เออโหทางน่ะ
หัวล้อรถใหม่นะ
มาครบทีมมือนี้ <laughs> โดย เอาหามเตียงตัวนี้เข้า
งาน
เอารถคันนี้คือบ่มีเออกำลังว่าคือว่าบ่มีขี้ดินว่าคือว่ามา
เออ
รถปานาง
รถคันนี้ฮะก็ออกแต่กะล่ารถ
หาก็ออกค่อยลืมค่อยลืม
กำลังเตรียมสิติดดิน
สบายดี เลย
ติดอันนั้นล่อไป
เอาหามได้ไหม
หามันนี่
ไปสิ
บ่ได้ให้ประดานจับตรงนี้
ให้เจ้าคนละหาม
มาหาปานางสิหามสันเล่ง
เออ
เอาให้มาหามได้
ให้ป้าหามเถอะหุ่นเจ้าของให้มันโยบแน่
น้อง
จะเบิ่งในผู้ยกเพียง
น้องทงแบกผู้เดียวก็ได้นะสำเตียงนี่
เขาเปลี่ยนแผนแล้ว
บัดนี้ย่อเตียงแล้วเลยเฮาก็สีไปเตาถ่านเนาะไปซอยกอยต่อกันเลยเนาะพี่น้องเนาะโดย โดยเนาะตอนนี้สะดวงกามาหอดเตาถ่านเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะโดย มาว่าสิซอยกอยพอดีมาหอดแม่สะดวงซอยแล้วเลยเนาะสบายดีแม่
สบายดี
โดย
บ่หลาย
ไปนำปะนางมาว่าสิมาซอยกอย เพิ่นซอยก่อนเลยทางนี้
กินได้ชามหนึ่ง
กระตาหนึ่งมาแม่
ก้อยกระตาหนึ่งบ่ได้เต็ม
อืมโอ้อานนท์ขึ้นไปเลย
พุดก้อย
งามงามๆเนาะ
ชองเครือสามเครือ นี่
ใส่เกลือแล้วบ่
เออมากมากกับพอดีที่นั่งเราเห็นแล้วแหละ เฮาก็ได้ขวดขาดแล้วสะ ดีดีดี
ปะนางกะ
คิดว่าสิได้ข้ามือเฮา
ปะนางกะไปคุดมาอีกเลย
สิขวดทานให้เป็น ให้พี่นั่งไปคือเก่าล่ะ
คือว่าซาแลมก็อยากได้เห็ดก้อยอันตากแดด
จากแดดดิก็แห้งบ่
อืม อืมเพิ่นก็สั่ง
แมน ให้ให้เจ้าเห็ดให้เยอะ โลสิบพันสิบพัน เออโลสิบพัน เขาสั่งได้บ้านนี่ เขาสั่ง บ่มีก้อยคนว่ะ ใส่เกลือแล้วนี่ ใส่เลยดิ
จักทงเลยพ่อเลยบ่
พ่อไปมันใส่ลายเกลือก้อยอันชามเดียว
พอแล้ว
อ้าวขึ้นไปยังละเฮือนละบ่าวฮะ
มันน้อยโพดว่า
เห็ดเพชรนี่สิปาดเต้น
เห็ดหวานนี่น้ำมันนะคุ้นๆคือน้ำกะทินี่
น่ะ แม่น
ถ้าว่าหนา
เอามาอื้อมาไหม เอามาอื้อมาใส่มัน
ถ้าว่าหนานะ
แช่ไว้นี่นี่นี่ต้นแรงนี่ไล่เลยได้นี่
โอ้ย
ต้นแรงแล้วก็ไล่เมื่ออื่นกินโลด
อย่ามาขี้โม้อยู่นี่
ปลา ขี้โม่นั่นนะขอเห็ดเมื่อกี้นี่เห็นไหม
จักหน่อยเมากอย
อดำเน่อนุเน่
ให้มันเน่าก่อน
อีนางเน่ แล้วก็สาวน้อยเน่
แม่นคะแนนน้ำมันใสแล้วมันก็โอเคเด้เห็นบ่
กี้นี่ฮะ
เมื่อกี้นี่พากันว่าสิมาซอยก้อยเนาะน้องทงละตี้หยังก็สิมาเมิดเลยเมื่อกี้นี่
ถ้ามาบ่ทันดอก ขนาดปานางก็ยังมาบ่ทันปานางคือสิได้ขวัดทานแล้วมัน
แล้ว เด้อ ไปแม่ไปขวดบัดนี้มันบดเลย
จะนอนเขากะคำจะนอนในพอกันไล่เลย มันอ่อนอร่อยเลยพอกันไล่เลย
แม่นมันมีโฮงบ่คือเฮาเอามือซอยเด้เฮามือซอยมันบ่สม่ำเสมอ
มันซอยมันซ่า
มันน้าเอามือซอยนะ
อืมอันนี้มันอันนั้น
จะนอนมันกันมันถือเกลือแล้วมันก็อ่อนอร่อยเลย แล้วก็ไล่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 
ผู้เฮ็ดแต่กระท่านานนะให้มันขาว
บ่ได้
แปะแปะใส่หน้าปะนางลองเบิ่งดู
หันไปเอาอันนี้ท่าหนาเขาก็บอกขายแป้งขายครีมเลยเนาะ
แม่นบ่ล่ะ
เขาก็สิเอาอันน้ำกอยนี่เลย
บ่ได้ลองเบิ่งเนาะ อานางบ่ได้ลองเบิ่งว่าอยากฮู้ว่ามันคันนี่มันสิคันส่ำใด
คันนั่นแหละ
กัน
มันลอก
หน้าลอกบ่
เคยเฮ็ดมาแล้ว
เคยแหละมันคอยก็เคยคือกันแต่เก่า
เคยเลยใช่ปะ
มันกับหมอกดีอยู่
คนแต่เก่าเขาก็เห็นแบบนี้
ได้มาเลยได้ยินแต่เสียงรถเข้ามาเลย
รถไฟรถทงบ่
เด็กน้อยอะแหละ <laughs> โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องวันนี้สะดวงกับสิจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะป้านางเพิ่นกสิขอตัวลาแล้วเนาะเพิ่นกสิไปขวดทานเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้เธอเล็มก็อยากได้
โดย
แม่นแสดงมัน
จาก
เอาคอยยังบ่
จะได้
คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กด
ได้ใส่อันถุงยางไว้อยู่นี่
เออก็พึ่งอยู่ในหันดิ
ติดตามแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้สะดวกนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สะดวกให้คลิปต่อๆไปเนาะโดย
มันแห้งแล้ว
โดยแต่คลิปนี้สะดวกขอตัวไปแล้วกล่าวคำว่าสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
สบายดี ไปแล้วได้
สบายดีแม่
สบายดี
โดย